สวัสดีครับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับวันนี้ผมจะมารีวิวขลุ่ยคู่ขวัญในรูปแบบใหม่นะครับเป็น คีย์ C นะครับวัสดุ PE สีขาว 25 มิลนะครับเลี่ยมด้วยทองเหลืองนะครับก็จะมีความพิเศษคือเพิ่มชั้นตรงนี้มาแล้วก็ จะเพิ่มแหวนทองเหลืองนะครับทำเหมือนขลุ่ย3ท่อนแต่เป็นท่อนเดียวนะครับ ถอดไม่ได้นะครับคีย์ C ลองมาฟังเสียงเลยนะครับ เสียงสูงนะครับ เสียงคู่ควงโดเรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป่าเพลงพอเป็นตัวอย่างนะครับสักนิดหน่อยอาจจะไม่ใช่รูปแบบการเป่าเพลงที่สมบูรณ์มากนักนะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะครับน้ำตาฟ้านะครับผมอาจจะจบแล้วก็ข้ามไปเป็นท่อนเป็นท่อนไปนะครับ ในรูปแบบที่ผมชอบเป่าอยู่บ่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อการทดสอบขลุ่ยเท่านั้นนะครับ อาจจะมีลัด บางวรรคบางตอนไปบ้างนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับขลุ่ยคู่ขวัญนะครับในรูปแบบใหม่ของผมทำเป็น เหมือนคล้ายๆขลุ่ย3ท่อนนะครับสีดำได้สีขาวได้นะครับสอบถามมาได้นะครับสวัสดีครับ